สวัสดีครับ วันนี้ก็อีกหนึ่งตัวอย่างงานนะครับ ที่ผมก็ไม่เคยซ่อมเหมือนกัน อันนี้เป็น Mixer นะครับ Mixer นี่เป็นอุปกรณ์ที่ อยู่ในเครื่องชุดขยายเสียงนะครับ ก็อาจจะใช้ในการรวมสัญญาณ ต่างๆเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็ส่งออกไปภาคขยายเสียงนะครับ ก็อย่างเช่นช่องนี้เป็นไมค์นะครับ ช่องที่ 1 เป็นไมค์ช่องที่ 2 เป็นคีย์บอร์ด ช่องที่ 3 เป็นกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ ก็มีไมค์คนร้องเพลง 1 2 3 คนเขาก็เสียบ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 เข้ามาด้านนี้พวกนี้นะครับ จากนั้นก็ออก output ออกไปที่ภาคขยายเสียงนะครับ หรือว่าตัว power amp ก็เพื่อนๆก็คงจะพอรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ตัวนี้ส่งมาให้ผมในอาการที่เปิดไม่ติดนะครับ ชุดภาคจ่ายไฟนี่เขาช็อตนะครับ ไม่ช็อตมา ผมเปิดแล้วล่ะนะครับ เปิดออกแล้วนะครับ ก็จะมีบอร์ดอันนี้บอร์ดข้างหลังนะครับ บอร์ดข้างหลังของเขา เป็นชุด control ต่างๆนะครับ ส่วนตัวที่เสียนะครับ ก็คือตัวนี้นะ ผมก็ถอดออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นชุด power supply นะครับ ก็เป็นบอร์ด power supply เขาก็จะมีไฟออก เขาก็จะออกไฟออกก็คือมี 15 โวลต์นะครับ มี 15 โวลต์ มีบวก 5 โวลต์ แล้วก็มีลบ 15 โวลต์ แล้วก็บวก 48 โวลต์ ไอ้ 48 โวลต์นี่น่าจะเป็นไมค์ไปเลี้ยงชุดไมค์ phantom ถ้าผมพูดไม่ผิดนะ ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะครับ ชุดนี้อาจจะเป็นชุดไมค์ไปเลี้ยงไมค์นะครับ พวกนี้อาจจะเลี้ยงวงจรเลี้ยงอะไรต่างๆของเขาที่อยู่ข้างในนะครับ ก็ด้านหลังก็ไหม้ไปนะครับไหม้แล้วก็ช็อต ตรงนี้ไหม้นะครับ ด้านนี้ไหม้เลยนะ ไหม้ตรงนี้นะครับไหม้เรียบร้อยเลย แล้วก็ IC ตัวนี้ ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับ ก็ถอดออกมานะครับ ถอดออกมาให้ผมดู นะครับ แล้วก็มี MOSFET เนี่ย หาย เจ้าของถอดออกแล้วก็หาย ก็ส่งมานะครับ ส่งมาตามนี้นะ แล้วก็ต่อฟิวส์มา เคยไปซ่อมมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ ไปซ่อมมาช่างแถวๆบ้านก็ซ่อมมาแล้วก็ใส่ชุด power pack มานะครับ ก็ power pack รู้สึกตอนนั้นถามว่า 2 เส้นอะไรประมาณนี้ power pack 2 เส้นนะครับ ต่อได้ประมาณสัก ไม่ถึง 4-5 นาทีนะครับ ออกจากร้านมาเขาก็มาเปิดที่บ้านแล้วก็ดังตุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามา ลองซ่อมกันดูครับ ถ้าซ่อมไม่ได้หาเบอร์ไม่ได้ อันนี้ไม่รู้เบอร์อะไรนะครับถ้าหาเบอร์ไม่ได้ พวกนี้ก็ไม่ขาดไปแล้วนะครับ ไม่มีเบอร์แล้วบางตัวก็ไม่มีเบอร์ก็ต้อง work to down เอานะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ก็ คงต้องใช้ อย่างไหนก็ว่านไปนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูวิธีการ แก้ปัญหากันนะครับ โอเคครับ มาต่อกันนะครับ หลังจากที่ผมพยายามหาเบอร์ IC ใส่นะครับ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ IC อะไรนะครับ เขาก็ขูดมาเรียบร้อย แล้วก็ทั้งตัวต้านทานขาดไหมนะครับ แล้วก็ตัว MOSFET ก็ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรด้วย MOSFET นี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราใช้เบอร์อะไรที่แทนก็พอจะได้อยู่ แต่ว่าตัว IC นี่ ค่อนข้างจะยุ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยลงความเห็นว่า ผมก็จะใช้ตัว power pack นะครับ จากที่นำเสนอมาแล้วหลายๆคลิปนะครับ power pack ก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้จะรุ่นใหญ่หน่อยนะครับ จะรุ่นใหญ่ก็จะเป็น MOSFET รุ่นใหญ่นะครับ แต่ว่าตัวที่ติดตั้ง ที่นำมาใช้จะเป็นรุ่นเล็กหน่อยนะครับ ก็จะใช้ MOSFET ลักษณะ ประมาณเท่านี้นะครับ ตัวเท่านี้นะ ตอนนี้ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ยึดกาวยึดอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้ใส่กาวนะ แล้วก็ใส่ซิลิโคนกาวเข้าไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ยึดติดเรียบร้อยแล้ว ก็ยังไม่ได้ต่อสายนะครับ เหตุผลที่ใช้ power pack ทดแทนได้ ก็เพราะว่าเราไล่ลักษณะวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ วงจรนี้จะเป็นลักษณะ เขาจัดวงจรมาเป็น Flyback Converter นะครับ ก็มี MOSFET 1 ตัวนะครับ Power MOSFET นะ แล้วก็มี ตัว Ic pwm นะครับ ที่จ่ายพันควบคุม MOSFET ตัวนี้นะครับ เมื่อ MOSFET ตัวนี้ทำงานได้นะครับ หรือว่า Switching ทำงานได้เรียบร้อยเนี่ย เขาก็จะส่งผ่านสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กนะครับ ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำผ่านหม้อแปลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จ่ายให้ output ออกไปด้านนี้นะครับ แล้วทำไม ช่างคนก่อนนะครับ ช่างคนก่อนเนี่ยเท่าที่สอบถามก็ใช้ power pack อยู่ แต่ว่า power pack มันจะมี 3 เส้น มี 5 เส้นนะครับ อันนี้ผม เลือกใช้ 5 เส้น เพราะว่า 5 เส้นนี้เราจะสามารถปรับแรงดันได้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเป็น power pack 3 เส้นนี้เราจะต้องปรับแรงดันเองนะครับ ถ้าต้องปรับแรงดันตรงนี้มา 5 โวลต์ซึ่งมันจะไม่เหมาะกับวงจรนี้ เพราะว่าวงจรนี้เขามี auto อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ให้ใช้ power pack 5 เส้นจ่ายลักษณะ auto ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อเริ่มไล่วงจรกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ ผมเคยนำเสนอหลายคลิปแล้วล่ะ แต่ว่าเราก็ ทบทวนกันไปนะครับ ลำดับแรกนี่เขาให้ ตรวจสอบไฟ 300 ซึ่ง มันมีอยู่เรียบร้อยนะครับ เป็นไฟ 300 หรือว่าเป็น PFC นะครับ ของเรานี่มันไม่ใช่ PFC นะ ก็ตัดทิ้งไปนะครับ อันที่ 2 ก็คือเขาให้ remove พวก MOSFET แล้วก็ IC ออกนะครับ ผมก็เอา IC ออกแล้ว แล้วก็ MOSFET ออกเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็เริ่มต่อกันเลยนะครับ สายสีแดงครับ ลำดับที่ 1 นะ สายสีแดง สายสีแดงเนี่ยเขาให้ต่อที่ไฟ 300 นะครับ จุดหลักๆก็คือต่อที่ขา drain นะครับ ขา drain ของ MOSFET นี่ครับเขาเขียนว่า D drain นะครับ สีแดงนะครับ สีแดงเราต่อที่ขา drain ของ MOSFET ไปเลยนะครับ สีแดงตัวนี้นะ เพื่อนๆไล่ค่อยๆไล่ไปนะครับ แล้วตรงไหนเป็นขา drain เราดูยังไงคราวนี้C 400 โวลต์ตัวนี้ครับ C 400 โวลต์ขั้วบวกนะครับขั้วบวก C 400 โวลต์ตัวนี้นะ ก็คือด้านนี้ ด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้ปั๊บ เขาก็จะวิ่งไปเขาจะวิ่งผ่านเข้าที่หม้อแปลงนะครับเข้าที่หม้อแปลงตรงนี้นะเข้าที่หม้อแปลง แล้วมันจะออกไปเข้าหม้อแปลง1ขานะครับเข้าหม้อแปลงด้านนี้นะครับแล้วก็ข้ามมาหม้อแปลงด้านนี้แล้วก็จะมาที่ขา drain ตัวนี้ ตรงนี้คือขา drain นะครับอันนี้คือขาไฟเลยนะครับ ตามที่เขาบอกนะขา drain นะครับ เราก็ต่อเข้าไปเลยนะครับ ลองดูนะครับจะได้ไหม ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าให้มันช็อตกับตัวอื่นนะครับ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูมันช็อตกับตัวนี้ไหม ไม่ช็อตนะครับนี่นะ อันนี้ขา drain นะครับขาไฟ300โวลต์นะ ลำดับที่2นะครับ ลำดับที่2สีดำครับ สีดำ สีดำก็จะเป็น ground ครับสีดำนี่จะเป็น ground สีดำเป็น ground นะ อันนี้ไม่ยากนะครับ ground นี่เราจะลงตรงไหนก็ได้ขอให้มันเป็น ground นะครับเราดูยังไงครับ ground ก็คือตัว capacitor ไอ้ C 400 โวลต์นี่ครับขั้วลบตรงนี้คือ ground นะครับ เพราะฉะนั้นขั้วลบคือขั้วนี้ สีดำผมมันมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ มาไม่ถึงตรงนี้เราก็จับเลยครับตรงไหนเป็น ground เนี่ยนี่ก็ ground นี่ก็ ground นะครับ นี่ก็ ground มันเป็นศูนย์นะครับเนี่ย ground เลยนะ นี่ ground ไหม นี่ไม่ใช่ ground นะครับ เราก็หาเลยครับตรงนี้ ใช้แว่นหน่อยนะครับ ground ตัวนี้คือกราว เนี่ยตรงนี้คือกราวครับ ตรงนี้ล่ะตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยตรงนี้ก็ใช่นะครับมันเป็นศูนย์นะอันนี้ขั้วลบครับอันนี้ขั้วลบ อันนี้คือ opto ขา ground ลง ground ตรงนี้นะครับงั้นผมมาต่อใกล้ๆตรงนี้เลยลง ground ไปเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับนี่ ground นะใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปขาที่3ครับ ขาที่3นี่เป็นอะไรเอ่ย ขาที่3นี่สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินสีน้ำเงินนี้เขาให้ต่อที่ opto ครับ opto มันจะมี2ขา ดูตามนี้นะ คือ opto ตัวนี้ครับ opto เราจะต่อขาที่ไม่ใช่ขา ground นะครับ ดูนะ opto ฝั่งกาวร้อนนะครับดูจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าตัวนี้ ด้านนี้คือ opto นะครับ opto ด้านนี้นะ ตรงนี้นะ พลิกมานะครับ ด้านนี้ครับโทษที ด้านนี้ฝั่งกาวร้อนนะ ด้านนี้ พลิกมาปั๊บ มันก็จะมี2ตรงนี้นะครับ ขาข้างหนึ่งจะเป็น ground ก็คือเราต่อไปแล้วเราไม่ใช้นะครับ เราก็ต่อกับขาอีกข้างหนึ่งที่ไม่ใช่ ground ก็คือขานี้ครับ เราจะลงตรงนี้ก็ได้ ลงตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะลงตรงตัวต้านทานตัวนี้นะครับฟังเสียงนะ ลงตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยมันตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันนะ ตรงนี้เลยนะครับ เราอาจจะขูดตรงนี้หน่อยก็ได้นะครับ ขูดตรงนี้หน่อย เอาตรงนี้แหละใกล้ๆตรงนี้นะครับ ขูดออกไปเลยครับ ขูดปิ้นเข้าไปนิดนึง บัดกรีเลยครับ ตรงนี้ ลง อันนี้คือต่อสีน้ำเงินต่อออโต้นะครับ ใส่เข้าไปเลย นี่เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปครับ สีอะไรเอ่ย ต่อมาสีขาวครับ ลำดับที่4นะครับ เส้นที่4นะ สีขาว นี่ครับ สีขาวเขาให้ต่อที่ไฟเลี้ยงนะครับ 12 ถึง 18 โวลต์ เป็นไฟเลี้ยง IC นะครับ ไฟเลี้ยงนะ ไฟเลี้ยงเราหายังไงครับคราวนี้ ถ้ามันเป็น switching แบบ flyback converter มาลักษณะแบบนี้นะครับ เขาจัดวงจรจะเป็นมาตรฐานเลยนะครับ มันจะมีขดอยู่2ขด ขดแรกก็คือขดไฟชุดนี้ ชุดนี้ก็คือไฟ 300 ขดที่2ก็จะเป็นชุดที่เราต้องการก็คือชุดนี้ครับ ถ้าเราดูจากด้านหน้าครับคราวนี้ ดูจากด้านหน้าปั๊บเราจะมองเห็น C ตัวเล็กๆอยู่ 1 ตัวถึง 2 ตัว ลักษณะนี้นะครับ นี่คือ C ตัวนี้นะ เราก็ต่อที่ C ตัวนี้เลยครับ ต่อที่ขั้วบวกของ C ตัวนี้ แล้วเราจะรู้ไงคราวนี้ เราก็ดูที่หม้อแปลงครับ นี่คือขดหม้อแปลง2ตัวนะ ขดหนึ่งก็คือเขาต่อจากไดโอดออกมา ตัวนี้ครับ นี่คือต่อจากไดโอดออกมาเลย นี่คือไฟที่เราจะต้องต่อมาปั๊บ เขาก็ผ่าน R ตัวหนึ่ง ผ่าน R เสร็จ เขาก็มาเข้าที่ C ครับ C ตัวนี้ก็คือลงกาวไป C ตัวนี้ขั้วบวกตรงนี้ครับ เข้าตรงนี้เลยครับ เข้าตรงนี้เลย หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้ หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ลองดูครับ สีขาวนะครับ คราวนี้ สีขาวผมก็จะเข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าขูดเลย ขูดไปนะครับ ขูดเพิ่มนิดนึงนะครับ จะต่อไม่ค่อยยากมากนะครับ ตัว power pack นี้นะ โอเคนะครับ ก็ต่อไฟเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็คร่อมที่ C เลยนะครับ คร่อมที่ C ตัวนี้เลยนะครับ เป็นไฟ ไฟเขาจะออกผ่านไดโอดตัวนี้นะครับ ผ่านไดโอดตัวนี้แล้วก็ผ่าน R ผ่าน R ได้ไหม R มันค่า 10 โอห์มครับ ต่ำๆ ไม่มีปัญหา เราจัดสายนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ก็ไล่ดูนะครับ ไม่ให้มันช็อต โอเค ต่อไปนะครับ สีเขียวครับ สีเขียวสีสุดท้ายครับ คราวนี้ สีสุดท้ายเขาบอกว่า green line นะครับ ต่อไฟที่3 level เหมือนกัน แต่จะเป็นไฟ main นะครับ ไฟหลักก็คือ original ไฟ main ไฟหลักคืออะไร ไฟที่มันออกจากขั้วไดโอดเลยครับ ไดโอด bridge ก็คือขั้วบวกของไดโอด bridge นะครับ เราลองดูนะ ขั้วบวกของไดโอด bridge ไดโอด bridge คือตัวนี้ครับ เขาจะมีขีดตรงนี้นะครับ รอยบากตรงนี้นะ รอยบากตรงนี้ลงไป อันนี้คือขั้วบวกครับ ขั้วบวกคือตัวนี้นะครับ ขั้วบวกคือต่อจากตรงนี้เลยครับ วิ่งไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเข้าที่ขั้ว C ขั้วบวกของ C นะครับ วิ่งมาถึงตรงนี้นะ เราจะต่อตรงไหนก็ได้นะครับ เราจะต่อด้านนี้เลยก็ได้ เนี่ย ต่อตรงนี้เลยก็ได้นะครับ หรือจะต่อตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่ ผมจะเลือกต่อตรงนี้นะ ผมจะขูดตรงนี้หน่อยนะครับ ขูดนิดๆหน่อยๆนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ ลองดูนะครับ ขูดเรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปนะครับ ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ใช้ตัวช่วยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็จัดให้มันดู เดี๋ยวค่อยมาจัดนะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตรวจสอบนะครับ ว่ามันจะช็อตกันไหม มันใกล้กันเกินไปหรือเปล่านะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบดูครับ ยาวเลยนะครับไม่ต้องตัดคลิปเลย ลองดูนะ ตัวนี้ opto นะครับตัวนี้ opto นะ ถ้ามันทำงานได้ opto ตัวนี้ต้องวัดครอบตกคร่อมได้1โวลต์ครับเท่านั้นเองนะครับถ้าได้1โวลต์ก็แสดงว่ามันมีไฟเลี้ยงออกมาแล้วก็กลับมาด้านนี้นะครับ ลองดูครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กเลย ระเบิดก็ได้เห็นได้รู้กันแล้วครับว่าเอาพุตมันจะช็อตไหม3 2 1นะครับ ไม่ระเบิดนะครับ หลอดไฟไม่สว่างนะ ลองดูครับอันนี้ขั้ว opto นะ ได้ไหม opto ได้-1ครับก็แสดงว่าผมจับผิดขั้วใช้ได้ครับตอนนี้ opto ได้1โวลต์ครับตัวนี้นะ opto นะครับได้1โวลต์ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ ก็แสดงว่าไฟออกหมดเรียบร้อยนะครับเราปิดนิดนึงนะครับ คราวนี้มาวัดดูไฟครับ ไฟจะออกจุดนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าตรงไหนเป็น ground นะเราลองดูครับ ตรงนี้น่าจะเป็น ground นะครับ เช็ค ground ตรงนี้ได้ไหม ออก48โวลต์ตามนั้นนะครับ47 48นะครับอันนี้ต้องเป็น-15อันนี้น่าจะเป็น ground นะ ground ของเขานะครับ อันนี้ได้15ครับ15 -15แล้วก็48นะครับไฟ5โวลต์น่าจะจุดนี้ ลองดูตรงไหนเป็นไฟ5โวลต์ ไฟ5โวลต์ก็ออกครับ เรียบร้อยครับ ปิดก่อนนะครับ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ สำเร็จเดี๋ยวเราก็ไปประกอบต่อใช้งานอีกทีนึงนะครับมันจะติดไหมหรือว่าถ้ามันใช้กำลังมากกว่านี้มันจะระเบิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับก็ต้องไปลองดูกันครับคราวนี้ ก็ใช้เรียบร้อยละ เดี๋ยวไป ประกอบใส่เครื่องจริงครับแล้วก็ทดลองกันดูครับ ต่อกันนะครับหลังจากที่ผมประกอบเครื่องเรียบร้อยนะครับผมก็เปิดทดลองนะครับ ก็ปรากฏว่าสามารถใช้งานได้นะครับไฟตรงนี้ก็ติดนะครับ แต่ว่าก็ไม่รู้จะ ทดสอบยังไงนะครับว่ามันใช้งานได้ไม่ได้เพราะว่า สอบถามเจ้าของแล้วเนี่ยเจ้าของบอกว่าเราจะต้องโหลดแอปลงใส่มือถือหรือว่าใส่คอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ connect นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อกับชุดนี้นะครับ ถึงว่าเราจะเอาสายมาเสียบแล้วก็ต่อเข้าที่ power amp เลยเนี่ย มันก็จะไม่ดังเหมือนเดิม เพราะว่า มันมีระบบ password แล้วก็ ปิดสัญญาณช่องพวกนี้อยู่นะครับ ประมาณนั้นนะ แต่ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนั้นนะครับ ประเด็นก็คือว่าผมเปิดทดลองได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เกือบครึ่งชั่วโมง ผลปรากฏคือมันร้อนครับ มันค่อนข้างจะร้อนมากข้างหลังตรงนี้นะครับ ก็คือชุด power supply ร้อนมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมแก้ไขต่อไปก็คือผมติดตั้งพัดลมครับ ติดตั้งพัดลม 1 ตัวเข้าไป 1 ตัวด้านนี้นะครับ ตัวนี้เป็นพัดลม DC นะครับ 12 โวลต์ เราก็ต่อจากไฟ 10 15 โวลต์ที่อยู่ในบอร์ดนะครับ แต่ว่าเราก็ใช้ 7812 นะครับ IC 7812 แล้วก็ใช้ C filter นะครับ ลดแรงดันลงมานะครับ แล้วก็เก็บประจุด้วย C filter แล้วก็ใส่พัดลมตัวนี้นะครับ ก็ดูดออกนะครับ พัดลมตัวนี้ดอก แล้วก็ติดตั้งพัดลมอีกตัวหนึ่งก็คือ พัดลม 220 โวลต์นะครับ ตอนแรกติดพัดลม 220 โวลต์ก่อน เพราะว่าเนื้อที่ตรงนี้มันจำกัดนะครับ แล้วก็เจาะตรงนี้ นะครับ เจาะตรงนี้เพื่อให้ลมเข้านะครับ ตรงนี้ดูดลมเข้ามานะครับ ถ้าดูดออกเนี่ยจริงๆอยากจะดูดออกนะครับ แต่ว่าเราต้องเจาะตรงนี้ มันก็จะเสียหายมากเกินไปนะครับ ก็ดูจะไม่สวย ติดแล้วติดพัดลมตัวแรกตัวนี้นะครับ ไม่ค่อย work นะครับ ก็ยังร้อนอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็เลยต้องเพิ่มพัดลม ตัวนี้ 12 โวลต์ DC 12 โวลต์เข้าไปนะครับ ก็ดูดออกมา ก็โอเคครับ ตอนนี้เปิดอยู่ประมาณสัก 1 ชั่วโมงก็อุ่นๆนะครับ ก็ความร้อน ลดลงมาหน่อยนะครับ ก็น่าจะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวทดลองเปิดดูนะครับ เปิดเรียบร้อยนะครับ พอเปิดแล้วก็จะได้ยินเสียงพัดลมตัวนี้ นะครับ เนี่ยลมออกมานะครับ เพราะว่าจากเท่าที่ดูเนี่ย ถ้าความร้อนมันร้อนมากๆเนี่ย มันก็จะพังง่ายจะเสียง่ายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าครั้งแรกเนี่ยแรกๆสุดเลยเนี่ย ที่วงจรเขาเสียง่ายนี่ก็น่าจะเกิดจากความร้อนสะสมที่อยู่ข้างในนะครับ ตอนที่ผมไม่ติดพัดลมนะ แล้วก็แกะฝาเครื่องออกมาแล้วก็เปิดก็ปกติครับ จะไม่ร้อนจะไม่อะไรนะครับ ก็แสดงว่าบอร์ดเขาไม่ได้ช็อตไม่ได้อะไร แต่ว่ามันเป็นความร้อนสะสม ที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ แล้วมันระบายออกไม่ได้ ก็เลยทำให้โดยรวมภาพมันโดยรวมนี่มันร้อนมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งพัดลมไปก็โอเคครับ ก็ลองเปิดอยู่ เปิดทิ้งๆไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปใช้งานจริงเนี่ยมันก็ต้องมีกำลังมากขึ้นก็ความร้อนก็คงจะมากขึ้นนะครับถ้าเราไม่ติดตั้งพัดลมระบายความร้อนนี่ก็คงจะใช้ได้ไม่นานนะครับก็คงจะเสียกลับมาอีกนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ ก็คงต้องส่งกลับคืนนะครับ ก็ทดลองไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าของเขาทดลองนะครับถ้าโอเคอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยผมก็จะอัพคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมกันมา คลิปนี้ ซ่อมด้วยวงจรเองใช้วงจรจริงๆของเขาไม่ได้นะครับก็ต้องใช้ตัว power pack ไปนะครับ ก็ต้องลองดูเพราะว่า power pack เนี่ยจะรับได้ขนาดไหนนะครับ ปกติก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะตัว power pack ผมก็เปลี่ยน MOSFET ให้มันทนกระแสมากขึ้นนะครับก็ใช้ MOSFET ประมาณ15 แอมป์20 แอมป์นะครับก็ทนมากขึ้น ก็ต้องขอบคุณเพื่อนอีกครั้งนะครับสวัสดีครับ